โอเค ช่องเพื่อนของเตชินเขาลงคลิปใหม่แล้ว แล้วเขาก็ บอกให้ผม จัดงานศพให้กับเจ้าตัวนี้
สวัสดีช่อง1ของเตชิน ไม่รู้หรอกว่าเป็นช่อง1ของเตชินหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆช่วยจัดงานศพไอ้ตัวนี้ด้วย
โอเค เราจะมา จัดงานศพให้กับไอตัวนี้ก่อนนะ เราจะเข้าไป ในแอป เอ้ยผมเข้าไปที่แอปนี้เราจะเข้าไป แอปนี้ และเราจะต้องหาเอฟเฟกต์ งานศพเฮ้ยผมลืมบันทึกภาพ เจ้าตัวนี้ จะต้องบันทึกภาพเจ้าตัวนี้ก่อน นี่คือวิธี การบันทึกของผม ผมไม่รู้เลยนะ ว่าช่องเพื่อนของ เตชินมีผู้ติดตามอยู่ 22 คนก็ถือว่าขึ้นเร็วอยู่ เราจะต้องมารอโฆษณากันก่อน โอเคแล้วก็พิมพ์ว่า งานศพ นี่อันนี้ไง
ไม่ชอบเป็นการลูกทองก็ไม่ชอบ ไม่ได้เข้าใจแกไม่หาแม่แก
โอเค เดี๋ยว เรารอกันก่อน เพราะว่า ผมจะต้อง แต่ ผมต้องการให้ทุกๆคนในช่องของผมไปกดติดตามช่อง เพื่อนเตชิน เพราะว่าช่องเพื่อนของเตชินเขาทำคลิปมา50กว่าคลิปแล้วมั้งหรือว่า20เอ้ยหรือว่า40ก็ไม่รู้ แต่ผมต้องการให้เขามีผู้ติดตามเพราะว่าเขาลงคลิปมาผมสงสารเขา และแถมเขาก็เป็นคนที่รู้เรื่องเกมมากที่สุด และผมจะจัดตามคำขอของเขา พูดถึง EN ที่ทุกคนดูเมื่อกี้ คือมันโคตรตลกเลย ก็ขอให้ ช่องเพื่อนของเตชินมาดูคลิปนี้ด้วยนะ อุ้ย พอดีไปเจออันนี้มา และเราก็จะมาดู คลิปของเรากัน และ โอ้คลิปของผม มันยังไม่มาเลยเหรอ อ๋ออันนี้ผมลืมลงเข้าไปใน YouTube แต่ เอียนนี้ผมหายไปไหน นี่ไง อะไร ความจริงผมไม่ต้องลงใน TikTok ก็ได้ ผมลงใน YouTube ดีกว่า ช่องเพื่อนของเตชิน เราทำคลิป อันนี้ให้แล้วนะ ดู นี้ผมก็จะ ลง เข้าไปใน YouTube เหมือนกัน ไป
ไม่อยาก
โอเคเราได้แล้ว
เอาเราเสียเอา
ปกติมันจะไม่มีคำว่าใส่ลูกไหม อ้าว ทำไมอันนี้มันขึ้นว่าให้ใส่ลูก ผมต้องการ โอเค อย่างนี้แหละ เดี๋ยวแป๊บผมทำผิดอีกแล้ว เราจะต้องย่อ
แอน ไปนอนบ้านพี่แดงอยู่
อะไรนะ
สาวดีพี่แดงพี่ดูดีไปนอนบ้านพี่แดงเลย
ทำไม
ว่าไอ้ดูดีก็ไปนอนไม่รู้ไอ้ว่าไปนอนอยู่เสาร์นี้เนี่ย
มา ที่ผมต้องใช้ไมค์คือผมขี้เกียจพิมพ์ อ่ะ โอเคจบคลิป
ไม่รู้ที่เราทางไหนหรืออะไร
ก่อน อ่ะ